<laughs> จับปลาแป๊บแป๊บทำไม่สนใจ จี้ ไอไอไอ <laughs> นะ นะอืม เจ้า MOMO จับปลาเอาปลาให้เมื่อกี้ เอ๊ะทำความสะอาดตัวเอง วันนี้นอนข้างนอก มานอนเล่นค่ะเขาเห็นแดด ปกติเขาเห็นแดดจะเข้าไปนอนข้างในนี่ มือไม่ยอมปล่อยปลาเอ๊ะ MOMO เล็บยาวมาก เนี่ย แป๊บแป๊บทำไม่สนใจ แป๊บแป๊บ จับปลาแล้วเอ๊ะ แป๊บ แกล้งเจ้า MOMO ดูอาการหน้าเขา แป๊บ เล็บยาวมาก นะ MOMO เอ๊ะทำไม่สนใจครับ ดูหน้า เอ๊ะ แป๊บ เราก็ชอบแกล้ง แต่กลัวเล็บเขาค่ะ ไม่สนใจ ไม่สนใจ หน้าตาไม่สนใจ จี นอนเล่นพักผ่อนแป๊บแป๊บแป๊บ ไม่สนใจทำไม่สนใจ แป๊บแป๊บแป๊บ ดึงปลาก็ไม่สนใจ MOMO นอนดูนกค่ะเขาได้ยินเสียงนก แป๊บแป๊บ ไม่สนใจป่ามี่เลยนี่ เงี้ยว ไม่สนใจ